ชายคนหนึ่งมีชีวิตอยู่ด้วยการฆ่าหนูในโรงงานดองแตงกวา วันหนึ่ง หนูจำนวนมหาศาลก็ปรากฏตัวตรงหน้าเขาอย่างไม่คาดคิด โดยสัญชาตญาณเขาคิดว่าต้องกำจัดพวกมันให้หมด จึงรีบเดินตรงเข้าไปหา แต่ทันใดนั้น เขากลับพลาดตกลงไปในถังดองขนาดใหญ่ โดยที่ไม่มีใครเห็น โหลใบใหญ่ถูกปิดสนิท และไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ในนั้น ไม่นานหลังจากนั้น โรงงานก็ถูกสั่งปิดโดยไม่ทราบสาเหตุ 1 ปีผ่านไป เด็กสองคนบังเอิญเข้าไปในโรงงานร้างแห่งนั้น พวกเขาเปิดฝาถังใบใหญ่ขึ้น และทันทีที่มองเข้าไป ชายคนนั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากน้ำดอง เด็กทั้งสองตกใจสุดขีด วิ่งหนีออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ขณะเดียวกัน ชายคนนั้นค่อยๆ ปีนออกมาจากถัง หลังจากถูกฝังอยู่ในนั้นนานถึง 1 ปี เขาพบว่าโลกภายนอกเปลี่ยนไปทุกอย่าง ครอบครัวของเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนนี้เขาต้องซื้อแตงกวาจากร้านค้าทั่วไป ทั้งที่ในอดีตเขาเคยทำแตงกวาดองเองกับมือในโรงงาน แต่นั่นแหละ เขาไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อแตงกวาสดใหม่ด้วยซ้ำ เขาจึงเริ่มหาของกินในกองขยะ และแล้วเขาก็เจอแตงกวากับเกลือเน่าๆ เข้า แม้ของจะหมดสภาพ แต่เขากลับรู้สึกดีใจอย่างประหลาด เขาลักรถเข็นเก่ามาคันหนึ่ง แล้วเริ่มดัดแปลงมันเล็กน้อย เตรียมขายผักดองอีกครั้งเหมือนเมื่อก่อน เขากลับไปกองขยะอีกครั้ง เก็บกล่องใบหนึ่งมาใส่แตงกวากับเกลือลงไป แล้วเฝ้ารอฝน และเมื่อฝนตกลงมา ผักดองแสนอร่อยสูตรใหม่ของเขาก็พร้อมวางขาย เขาจัดเรียงผักดองใส่รถเข็น แล้วเข็นออกไปขายข้างถนน ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้คนกลับชอบมันมาก เขาเริ่มขายได้ครั้งแรก และมีกฎเล็กๆ ว่า ใครกินเสร็จต้องเอาขวดโหลมาคืน กิจการเริ่มไปได้สวย แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน สุดท้ายร้านของเขาถูกสั่งปิดเพราะไม่มีใบอนุญาต ตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างถนน เพียงลำพังและเต็มไปด้วยความเศร้า